การวาดวงกลมแบบ three point หรือแบบ สาม จุดอ้างอิง ตัวอย่างนี้ก็จะมีจุดอ้างอิงอยู่ สาม จุดก็คือจุด A B แล้วก็จุด C นะครับ จุด A coordinate อยู่ที่ สิบสี่ กับ เจ็ด จุด B coordinate อยู่ที่ สิบ กับ สิบห้า แล้วก็จุด C coordinate อยู่ที่ หก แล้วก็ เจ็ด นะครับ วิธีการก็พิมพ์ C นะครับ พิมพ์ตัว C ที่ command line enter ตัวนี้เราก็พิมพ์ สาม พี สาม พี แล้วก็กด enter ระบุจุดแรก จุดแรกก็คือ สิบสี่ คอมมา เจ็ด มา เจ็ด กด enter จุดที่หนึ่ง second point จุดที่สองก็คือจุด B สิบ คอมมา สิบห้า enter third point ก็คือจุดที่สาม สามก็คือ หก คอมมา เจ็ด enter แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการวาดวงกลมแบบ three point สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ